สวัสดีจ้า <laughs> มาเบิ่งป้าอ้อยต้มหมักมี่ไว้เนาะค่ะเนาะ ตอนที่ต้มป้าอ้อยบ่ได้เบิ่งอันคาบที่อยู่ในหม้อนี่ปลาร้าเด้อค่ะเด้ออย่าว่าป้าอ้อยเด้อ หม้อป้าอ้อยสะอาดอยู่มันเป็นฟองปลาร้าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าป้าอ้อยเอาปลาร้าต้มใส่น้ำกันกับหมักมี่เนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยก็ได้ต้มไปครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะหมักมี่ยังบ่ทันได้เปื่อยอยู่ขนุนยังไม่ทันได้เปื่อยเลย <laughs> ป้าอ้อยก็เลยสิท่าเอาตอนที่ว่า ป้าอ้อยตำเนาะค่ะเนาะ ตอนที่ป้าอ้อยจะซุปป้าอ้อยจังสิให้ FC เบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะอันนี้ป้าอ้อยก็เอามาให้เบิ่งว่าวิธีต้มขนุนกะล้างขนุนเสร็จแล้วกะค้างน้ำแล้วก็เอาขนุนลงปลาร้าลงแล้วก็ปลาทูลงเนาะค่ะเนาะ ทีนี้เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะจนขนุนมันในเปื่อยพุ่นเนาะค่ะเราจังสิตำซุปได้เนาะแต่ซั้นเราจะตำบ่แหลกเนาะค่ะเนาะมันจะเป็น โคโลเคเล่ใหญ่ๆอ่ะมันจะแข็งมันจะกินบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะเราต้องต้มให้มันเปื่อยก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะถ้าเบิ่งตอนป้าอ้อยซุปเนาะค่ะเนาะ ปิดไว้ก่อนค่ะ สวัสดีจ้าบัดที่นี่สวัสดีอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยก็ได้ต้ม มังมีซุปแล้วเนาะค่ะบัดที่นี้ป้าอ้อยสิมา ซุปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยแกะปลาทูก่อนเด้อค่ะ ก่อนอื่นต้องแกะปลาทูก่อน ป้าอ้อยใส่ตัวเดียวด้วยค่ะปลาทู ซุปบักมีซุปง่ายๆค่ะกับซุปคล้ายๆกันกับซุปมะเขือละจ้ะ แค่มันเป็นบักมีซื่อๆเนาะแต่ถ้าเราอยากให้มันอยู่โดนๆแบบบ่บูดง่ายเฮาก็ซุปแล้วเราไปพัดใส่น้ำมันเนาะค่ะเนาะ น้ำมันเราบ่ต้องใส่หลายค่ะ มันจะบ่ค่อย อะไรนะมันจะบ่เสียค่ะ เอามาพัด ให้มันร้อนๆ กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บคือกันค่ะ ป้าอ้อยก็จะถนัดกับข้าวอีสานเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าป้าอ้อยเฮ็ดแต่กับข้าวอีสาน กับข้าวอีสานป้าอ้อยเฮ็ดได้ทุกเมนูล่ะค่ะ แต่ก่อนป้าอ้อยก็เคยขายของอยู่เด้ ขายกับข้าวอยู่ตลาดโรงทานเลย ขายดีอยู่แต่ป้าอ้อยบ่ไหว ทั้งเฮ็ดงานอันนี้แหละเฮ็ดงานบริษัทอยู่ ทั้งเฮ็ดงานบริษัททั้งแล่นขายของเนาะค่ะ ป้าอ้อยมื้อหนึ่งป้าอ้อยได้นอน2 ชั่วโมง ป้าอ้อยก็เลยคิดว่าบ่ไหว 8 โมงก็ต้องฟ้าวเก็บร้านเข้าทำงานเนาะค่ะ ทำงานเข้า9 โมงแหละ แต่ต้องได้เข้าไปก่อน เปิดประตูให้เพื่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแต่ก่อนถือกุญแจบริษัท เราก็มาตำปลาทูเนาะค่ะเนาะ ตำปลาทูแล้วค่ะก็ เอาหมักมี่ลงเลย ซุปหมักมี่ป้อยใส่พริกป่นด้วยค่ะเด้อ ป้าอ้อยบ่ได้ตำพริกเนาะ บ่ได้อะไรนะเขาเรียกคั่ว พริกสดป้าอ้อยใช้พริกป่น ค่อยๆตำเทื่อละน้อยเนาะค่ะเนาะมันจังสิแหลก ถ้าเอาลงเทื่อเดียวมันสินานแหลก 2 กีบนี่ก็ถือว่าหลายอยู่เด้นี่ ถ้ากินบ่เบิดก็คงจะเป็นกะเพราเช้าเนาะค่ะ มันเหลือป้าอ้อยก็ จะเอาผัดใส่น้ำมันกิน หอม ขนุนอ่อนป้าอ้อยมักกินกับปลาร้าสับค่ะ มันแซ่บ ป้าอ้อยมักตำให้มันมุ่นแน่เนาะค่ะ มันจังจะแซ่บ ไอ้ที่เขาเจ้าตำโปโลกุกเลก คือว่ามันอันนั้น มันแก่เนี่ยจักหน่อย มันก็เลยแบบมีนวลแล้วนะคะ มันก็เลยตำบ่ค่อยอยากแหลกเนาะ ป้าอ้อยก็ว่าได้ที่แล้ว เครื่องปรุงเราก็มีชูรสเนาะค่ะ ใส่ชูรสลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเพิ่นว่า <laughs> ป้าอ้อยก็ใส่พอประมาณนะคะ ก็บ่ได้ใส่หลาย แล้วก็ใส่พริกไปครึ่งช้อน ใส่อีกก่อน ย่ามันบ่เผ็ด เผ็ดอยู่ดอก เพราะว่าพริกป้าอ้อยตำเองแน่ นะคะก็ ใส่น้ำปลาลงไป แล้วก็ตำนะคะเนาะ บางคนเขาเจ้าก็จะใส่พริกสดเนาะล่ะไปย่างไฟ แต่ป้าอ้อยขี้ค้าน <laughs> ขี้ค้านคั่วเอานะ คำว่าค้านก็ว่าค้านนะ คำว่าขยันก็ว่าขยันนะป้าอ้อย บ่อ้อมค้อมนะ เราก็ใส่น้ำซุปอันนี้เนาะค่ะ น้ำซุปนี่ก็คือน้ำปลาร้าเขาเนาะ น้ำต้มปลาร้าเขา ใส่จักหน่อยเลยค่ะบ่ต้องใส่หลาย ใส่เพื่อบ่ให้มันเหนียวคักปานใดนะ แล้วเราก็ใส่ หอมผักชีที่เราหั่นไว้ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะป้าอ้อยบ่เฮ็ดเผ็ดปานใดบ่ เดี๋ยวป้าอ้อยขอซิมเบิ่งก่อนเด้อ เป็นแนวใด ซิมคำใหญ่ๆเลยเด้ เบิ่งบ่เป็นตาเผ็ดกับเผ็ดขนาดค่ะพี่น้อง เผ็ดมาก ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ป้าอ้อยกันแล้วแล้วเนาะ บ่ต้องเฮ็ดอีหยังมากมายกับข้าวป้าอ้อย ง่ายๆ ป๊าดหลายขนาด สงสัยป้าอ้อยสิได้ห่อใส่กระปุกไปกินเที่ยงเนาะแต่ว่าจะผัดเนาะค่ะ เดี๋ยวป้าอ้อยจะแบ่งใส่กระปุกไว้ ถ้าผัดใส่น้ำมันมื้ออื่นไปกินตอนเที่ยงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยว ตกแต่ง <laughs> ผักชีสวยๆ ผักชีสวยๆ นี่ค่ะ เบิ่งใกล้ๆ เนาะ เป็นจั่งใดคะ หน้าตา เห็นป้าอ้อยบ่ <laughs> นี่ล่ะค่ะ ซุปบักมี่ป้าอ้อยเนาะค่ะเนาะ แซ่บค่ะ หอมมัน มันปลาทูนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ป้าอ้อยจะเอาลงมื้ออื่นนะคะเด้อ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว